ตีแบบนี้เลยครับ เอาเลยครับผมลิงก์ edit นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft กับน้องนะครับเป็น map PVP 11 นะเล่น Minecraft กับน้องนะครับเป็นแบบต่อสู้กันนะครับผม map UHC map UHC นะครับผมถ้าใครอยากได้แบบนี้ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ map นี้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แบบนี้ก็เป็น Minecraft 0.14.0 นะครับผมเล่นกับน้องนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้ว ที่นี้ก็จะเป็นข้างบนนะครับเราจะต้องโดดลงไปข้างล่างเพื่อหาของนะครับนี่คือผู้สร้างแล้วก็ ผู้สร้างนะครับกฎของอะไรก็อ่านเอาเลยนะครับผมก็จะมาเล่นเอาเลยแล้วก็เปิดศึกกันเลยนะครับผมไป ครับ ลงมาก็เจอแมงมุมเลยนะครับผมมันเป็นแบบ คือแบบนี้ก็ต้องหาของเพื่อไปต่อสู้กันนะครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเปิดโหมดผีเพื่อให้อาหารลดนะครับเราก็ไปเปิดกล่องเพื่อ หาของ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นฐานนะ แล้วก็หาของไปเรื่อยๆเห็นไหมครับโอ้โห ชุดเกราะแล้วก็อะไรดีมาก เราก็หาของเพื่อไปต่อสู้กันหาไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับผมเราก็เก็บของไปแล้วไม่ต้องเก็บของซ้ำมาผมจะเก็บของซ้ำทำไมเนี่ย เก็บอาวุธนะครับผมหาของแล้วก็ใส่ชุดเกราะนี่ครับ ใส่หมวก เฮ้ยผีที่นี่มันเป็นเหมือนสถานที่ร้างเขาทำเกาะมานะครับผม ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับก็หาใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แบบนี้เป็นแมปที่สนุกมากครับเล่นได้4คน เลยนะครับเพราะว่า Minecraft เวอร์ชันนี้เล่นได้สูงสุด5คนนะครับ เล่นได้กี่คนก็ได้นะครับผม ถ้าเล่นเวอร์ชันที่ดีกว่านี้ก็แล้วแต่นะ ผมก็หาของไปเรื่อยๆเลย ผมไม่รู้นะว่าน้องผมหา ของได้ดีแล้วหรือเปล่า ถ้าครั้งหน้าผมก็จะพาเพื่อนมาเล่นแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่เปิดกล่องไม่ได้ ก็ฐาน ในนี้ก็จะมีของดีนะครับเราก็ลองขุดดู หาของไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะได้ของที่ดีนะครับแล้วไปต่อสู้กันได้หรือว่าหาเจอกันในแมปก็ต่อสู้กันไปเลยนะครับ แบบนี้ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ นี่นะครับก็ผมก็เจอธนูที่อัพของมาดีมาก และตอนนี้น้องผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะหาของได้ดีกว่าผมแล้วหรือเปล่านะ แบบนี้ก็ถือว่ากว้างพอสมควร ที่จะเล่นได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับ ไอผีกระดูกมึงมาทำไม โดนกระธนูอัพยิงไปดิ เฮ้ยนั่นใครวะ มันคุ้นๆนี่หว่าเหมือนเคยเห็นที่ไหนไม่รู้นะ เราก็ทำการเติมเลือดเติมอะไรให้เรียบร้อยเอ้ยอย่าพึ่ง มันไม่มีเลือด ตอนนี้ไม่มีอาหารครับตอนนี้ต้องกินอาหารก่อนสู้ไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น โอ้ผมตายได้เลยนะเนี่ย ตอนนี้ของน่าจะมีไม่สู้เขานะ ต้องรีบไปแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเจอธนู ใส่หัวลงน้ำไม่ได้ ไม่กินอะไรกินอะไรไม่ให้กิน โอ้ยยิงไม่โดนเลย เจอธนูไฟยิงเข้าไป จะไปไหนครับมาก่อนมาก่อนเมื่อกี้ทำอะไรผมไว้นะ เมื่อกี้ทำอะไรไว้กลับมาเดี๋ยวนี้เลย หนีไปไหนครับ หนีไปไหนหนีไปไหนมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้กระสุนเยอะนะ อ๋อยิงไม่โดนโดนกดสะท้อนไหม หนีไปไหนครับมาเดี๋ยวนี้เลย ทำไมกลัวจังเลย จังหวะนี้เราก็จะเริ่ม จังหวะนี้เราก็เหมือนว่าจะมีเรื่องกันแล้วแต่ว่าตอนนี้หายไปไหนไม่รู้นะ เราก็ไปหาของเพิ่มเลยละกันแบบนี้ก็จะมีของเยอะอยู่นะครับเพราะว่าบนเขาก็จะมีนะมีของแบบว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยถ้าในเกมตอนกลางคืนเนี่ย มันจะมีไฟ อ้อมแมปเลยนะครับผมเนี่ยในนี้ผมว่าน่าจะมีของนะเพราะว่าผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะ โอ้ขุดไม่แตกสักทีผมต้องเอา pickaxe diamond มาขุดนะเนี่ย เฮ้ยเห็นไหมครับมีกล่องในนี้ด้วยโอ้ ของดีเลยเนี่ยครับสิ่งที่ผมต้องการ ได้แล้วครับผมเราก็เอาสิ่งที่ไร้ประโยชน์ออกไปเลย เราก็ใส่ชุดเกราะของเรานะครับชุดเกราะเพชรนะครับผม เราก็ทิ้งไปนะครับพวกนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว นะครับมันก็เริ่มจะมืดแล้วครับผมเพราะว่าเราก็เล่นมาประมาณ5 นาทีแล้วครับในแบบเนี้ย ก็ ไม่เจอกันเลยนะครับผมเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขากลัวผมหรือเปล่านะน้องผมนะก็ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นหรอกนะก็ถือว่ากากๆอยู่นะ แต่ว่าแบบเด็กเพิ่งหัดเล่นเกมอะครับก็ตึงอยู่นะ ผมเนี่ยตึงอะ ก็ไม่โหดเท่าไหร่หรอกครับ เนี่ยครับในกลางน้ำก็มีของนะเราก็หาของเพื่อจะไปต่อสู้กันเรื่อยๆ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่าแบบนี้ของเยอะจัด เฮ้ย creeper ฮะ ผมก็อยากจะเจอแล้วนะผมว่าไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะ เด็กอากาศเกกระโปงอ่ะอยู่ตรงไหนวะ ครั้งหน้าจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยอยู่ตรงไหนวะโคตรไก่เลย ไม่กล้ามาสู้เด้ เราแนะนำว่าในโหมดนี้ให้เปิดโหมดผีเต็มเลยนะครับ เพราะว่าเลือดอาหารเนี่ยจะได้ลดไวๆนะครับผม เฮ้ย อะไรอะสปอตต่อหน้าเลยเวอร์เกินเอ้ยลืมถือดาบเอ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ดาบด้วยธนูใส่หัวเลย ดีกว่านี่โอ้โห spawn ต่อหน้าเลยนะครับทั้งที่มีไฟเต็มเลยอะ เวอร์เกิน เนี่ยข้างบนนี้ก็มีของดีนะครับผมขึ้นไปดู ผมว่าผมสังเกตว่าน่าจะมีกล่องข้างบนนะบวก โอ้โหนี่ครับผมธนูก็มีครับผม นี่ธนูไฟบวก1ครับอันนี้พลัง2ครับผมอันนี้แล้วก็ธนูอันนี้ จะดีกว่านะ เราก็กดดูครับเพราะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยสามารถดูได้ เวอร์ชัน 0.4.0 นะครับผม เป็นเวอร์ชันที่สเปคโทรศัพท์เล่นได้ทุก โทรศัพท์เลยนะครับก็ถือว่าเล่นได้มากเลยครับลื่นปื๊ดเลยนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ perfect สำหรับโทรศัพท์ไม่แรงมาก อยู่ไหนวะมาเด้มาเด้ ก็ออกมาดิครับอย่าไปซ่อนตัวอย่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนอ่ะวะ ผมว่า ผมว่าน่าจะเห็นใครบางคนนะเดินง่อยๆง่อยๆอยู่บริเวณนั้นน่ะ น่าจะเห็นละ ผมว่าน่าจะได้เปิดศึกแล้วครับจังหวะนี้ต้องมีใครตายไปฝ่ายหนึ่งแล้ว ผมว่าต้องเริ่มฆ่ากันแล้วครับเพราะว่ามันน่าจะนานเกินไปละ ของน่าจะครบทุกคนละนะ เขายืนอยู่ตรงนั้นครับผมเราเตรียมอาวุธนะครับอะไรอ่ะยิงโคตรกากเลยยิงก็ไม่โดนยืนเฉยๆอ่ะ นี่ครับผมเป็นไงลอดช่องไปดิ สเต็ปผมแล้วมันคนเล่นMinecraftมานานอ่ะ ก็โหดพอสมควรอยู่นะ เอ้ยสังหารเลยครับ ผีจัดการมันนะลูกน้องไปเลยไปเลยไล่ฆ่ามันเลยครับ นี่ครับผมลูกน้องผมเองนะไม่ใช่ใครหรอก เฮ้ย อะไรอ่ะสปอตต่อหน้าเลยเวอร์เกินเอ้ยลืมถือดาบเอ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ดาบด้วยธนูใส่หัวเลย จัดการเอ้า เอ้ยอะไรอ่ะ มา เอาเอ้ยตีไม่โดน เอ้ยนี่เป็นไงเจอ กระเด็นไปดิ นี่ ยิงใส่เลย นี่ยัดไป อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับแน่จริงต้องมาต่อสู้ครับ นี่เราย่อครับผมสเต็ปย่อสเต็ปย่อนี่สวนในตกน้ำกระเด็นไปไกลเลยเด้ ธนูครับผม ใส่มันเลยนี่ยิงไปยิงไป ต้องมีใครตายสักคนแหละ ถ้ามายิงไม่โดนวะมันติดอะไรวะ โอ้คุณจะหนีทำไมอ่ะไม่กล้าสู้เด้ แน่จริงก็มาครับแน่จริงก็มา จะขึ้นไปทำไมหรอครับจะขึ้นไปทำไมหรอนี่ก็โดนก็ยิงกดหลังเลยเด็กหัดเล่นก็เป็นแบบนี้แหละครับผมเล่นไม่ค่อยเป็น ก็ ตีแบบนี้เลยครับ ต้องตายเรียบร้อยครับผมจีจี โคตรใกล้เลย เอาเลยครับผมก็ได้รับชัยชนะมานะครับผมว่าน้องผมมันถือว่ายังเป็นเด็กอยู่นะครับก็ ไก่ไปทุกคนดูครับ skin ผมโคตรเท่ถ้าใครอยากได้ map นี้ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เอือ